ข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กัมพูชายืนยันทหารเสียชีวิตหลังโดนทหารไทยถล่มที่ชายแดนช่องบก ข่าวสารต่างประเทศวันที่ 28 พฤษภาคมรายงานว่าทหารกัมพูชาถูกยิงเสียชีวิตระหว่างปะทะกับทหารไทย ทหารกัมพูชาชื่อว่าสวนโรน อายุ 48 ปี คนในพื้นที่อำเภอจอมกสาร จังหวัดพระวิหาร และเป็นทหารประจำการในพื้นที่ชายแดนมุม 3 ถูกยิงเสียชีวิตจากการปะทะด้วยอาวุธกับทหารไทยในช่วงเช้าของวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 ญาติคนหนึ่งซึ่งขอไม่เปิดเผยชื่อให้สัมภาษณ์กับวิทยุเอเชียเสรีว่า ขณะนี้กำลังมีพิธีศพของนายสวนโรน ซึ่งที่ค่ายของทหารกองพันที่ 9 การแถลงจากฝ่ายไทยระบุว่าทหารกัมพูชาได้เข้ามาในพื้นที่ชายแดนที่ยังมีข้อพิพาทและทหารไทยได้เข้าไปเจรจาและพยายามห้ามปราม แต่ทหารกัมพูชากลับเปิดฉากยิงก่อน ทำให้ทหารไทยจำเป็นต้องยิงตอบโต้เพื่อป้องกันตัว โฆษกกองทัพบกกัมพูชา นายเมาผลลา กล่าวว่าทหารไทยเป็นฝ่ายเปิดฉากยิง ขณะที่ทหารกัมพูชากำลังลาดตระเวนตามแนวชายแดนตามปกติ หลังการปะทะประมาณ 10 นาที ผู้บัญชาการทหารในพื้นที่ของทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยกันทางโทรศัพท์และตกลงหยุดยิงชั่วคราว ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ